สวัสดีครับ eFootballHAha วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการชิปบอลเข้าไปโหม่งครับ ชิปบอลเข้าไปโหม่งแบบง่ายๆครับ แบบเทคนิคนี้โอกาสเข้าถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวครับผมมาดูครับว่าทำยังไงครับ มาดูครับก่อนอื่นเนี่ยใช่ไหมครับ ถ้าเราเลี้ยงมาอยู่มุมนี้ครับ ผมอยากให้เราสมมติเราเพียงมาอย่างนี้ครับ สมมติเราหลุดมาข้างๆใช่ไหมครับ เราผ่อน speed ก่อนนะครับ ก่อนจะยกเบาๆกดไปที่ปุ่มพาสแล้วก็ยกขึ้นเลยครับผมมาดูนะครับจังหวะนี้หลุดมาปุ๊บนี่ครับปุ่มกูยกแล้วก็โหม่งอย่างนี้ครับ มันจะให้นักเตะของเราโหม่งแต่ว่าอันนี้ไม่เข้านะครับ ผมอยากให้เราแตะปุ่มพาสแล้วยกขึ้นเบาๆนะครับผม แล้วก็เลือกนักเตะที่เราจะโหม่งครับ ไปหันหน้าไปทิศทางนั้นนะครับ ดูครับเปดี้ยกมาแล้วก็นี่ครับยิงอย่างนี้อ้าวแต่ดอกนี้ไม่เข้าครับ <laughs> ไม่เป็นไรแล้วครับ มาดูกันครับ นี่ครับผมอยากให้ทุกคนมานี่ครับ ประมาณนี้ครับ ดูครับ เลี้ยงมาใช่ไหมครับ เราพยายามผ่อน speed ก่อนนะครับ แล้วก็ยกมาแล้วค่อยโหม่งนะครับ แล้วก็ยิงอย่างนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้แหละครับผมอยากให้ทุกคน นำไปลองกันใช้แล้วครับ เนี่ยสรุปเราหลุดมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราเลี้ยงมาปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยเราไม่มีมุมยิงครับ เราก็ยกเข้าไปให้โหม่งอย่างนี้นะครับผม แค่ปบปุ่มแตะเบาๆนะครับ แล้วก็ให้นักเตะเราวิ่งเข้าไปโหม่งครับ กดยิงเข้าไป ง่ายๆแล้วครับ เทคนิคนี้ ผมยังไม่อยากให้เราแตะแรงนะครับปบปุ่มพาร์ทแล้วงัดขึ้นแบบแรงครับ มันจะไปแรงนะครับ ถ้าไม่ถ้าเรากดแรง เดี๋ยวเพื่อให้การเสียเวลาเดี๋ยวไปชมกันในเกมกันเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยวตัดไฮไลท์มาให้ดูครับ ไปกันเลย จังหวะแรกครับผมมาดูจังหวะนี้ครับนี่ครับผมหลุดมาเอ็มบัปเป้มาเป้ข้อกับโรนโดโรนโดให้มาเอ็มบัปเป้หลุดมาแล้วยกมาจังหวะนี้บีย่ามงเข้าไปครับผมโอ้โหดูครับเห็นไหมครับ ดูภาพช้ากันชัดนะครับผมผมกดปุ่มพาร์ทและยกเบาๆนะครับ ไม่กดแรงนะครับผมนี่ครับ ปั๊บผมมาแล้วครับผมป speed มาแล้วผมก็ผ่อน speed ก่อนนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ยกมาปุ๊บเสาสองมงเลยครับผมกดปุ่มพาร์ทเบาๆยกเบาๆแล้วครับผมเนี่ยครับประมาณนี้ครับผมมาดูอีกลูกครับผมจังหวะนี้เทนตัดได้ แล้วยังคู่คีกันอยู่ครับบอลอยู่ที่ดีแคนไลท์ให้มาพาเมอร์ มาหนึ่งสองกับโรนโดครับโรนโดให้มาที่เตโอเตโองัดเห็นไหมครับแล้วก็โหม่งเบาๆเห็นไหมครับผม ชิปกดชิปขึ้นเบาๆแล้วครับผมไม่ต้องกดแรงนะครับผมกดงัดขึ้นเบาๆแล้วครับนี่ครับดูครับจังหวะนี้ โรนโดหลุดมา แล้วดูครับกดปุ่มพาร์ทแล้วก็งัดขึ้นเห็นไหมครับเบาๆนะครับแล้วก็เลือกแล้วก็โหม่งเลยครับผม <laughs> แค่นี้เลยครับผม กดปุ่มพาร์ทขึ้นนิดเดียวแล้วครับไม่ต้องกดแรงครับกดแล้วสะบัดคล้ายๆแล้วสะบัดขึ้นเลยครับ กดปุ่มพาร์ทแล้วงัดขึ้นนะครับแค่นี้เองครับดูครับจังหวะนี้หลุดมาแล้วยอดมาเสาสองอีกแล้วครับผมขู่ดาวิดบีย่าครับดูครับโอกาสเข้าถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเปิดมาเข้าหัวเนี่ยครับดูครับภาพช้า กันชัดๆครับโรนโดให้มา เตโอให้เอ็มบัปเป้นะครับเอ็มบัปเป้ดูครับไม่มี pinpoint นะครับแต่งัดมาจังหวะนี้สวยมากครับแล้วบีย่าไม่มี heading ก็หม่งได้เห็นไหมครับ คมๆเลยครับผม ดูครับแค่นี้เองครับดูครับเราพยายามกดปุ่มชิปเบาๆนะครับปุ่ม พาร์ทเราเนี่ยครับปุ่มงัดเบาๆดูครับจังหวะนี้ครับหลุดมาแล้วเบียร์เบียร์เบียดได้ครับแล้วเบียร์ดูครับ งัดเบาๆปึ๊กแล้วก็แปะเข้าไป โอ้โหดูครับ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าได้เปิดอย่างนี้ผมบอกเลยครับมาดูภาพช้ากันครับผม ผมบอกเลยว่าเทคนิคนี้สามารถนำไปจบสกอร์กันได้ครับผมหวังว่าไม่จะไม่มีประโยชน์จะไม่มากก็น้อยแล้วครับผมคลิปนี้ ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ไม่พลาดคลิปอย่างนี้ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็อย่างนี้ครับเขาก็โดนยิงเขาก็ออกไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> จังหวะนี้สวัสดีผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ bye bye ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ